ดี ดีจริงๆเลย องค์ชายเผยหยานจะต้องเชิญท่านอาจารย์ที่เก่งกาจการคำนวณมาสอนพวกเราได้แน่ๆ ขอบใจมากเผยหยาน น้ำใจที่เจ้ามอบให้ข้ารับไว้แล้ว ทว่าท่านอาจารย์หยางเจาะจงชื่อข้าให้เป็นผู้สอน ท่านเชื่อมั่นในตัวข้าถึงเพียงนี้ ข้าคิดว่าบางทีข้าเองก็อาจจะทำได้ไม่เลวนะ
จงหลวน เจ้าเป็นสตรีในห้องหอ แต่กลับบ้าบิ่นยิ่งกว่าข้าซะอีก
ท่านพี่ การสั่งสอนผู้อื่นไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาล้อเล่นกันนะเจ้าคะ ท่านน่าจะรู้ดี
ไม่เรียนก็ใส่หัวไปสิ จอกจอก เอ๊ะ ท่านอาจารย์หยาง ยามนี้ไม่ใช่ว่าท่านควรจะสอนการคำนวณห้องสี่อยู่เหรอ เหตุใดมานั่งอยู่ที่นี่ได้ล่ะ มิรีบร้อน อีกพักหนึ่งค่อยไปก็ย่อมได้ ฮึ ตัวแสบแบบนี้ข้าเจอมานักต่อนักแล้ว หากมิใช่อยากเป็นจุดสนใจของผู้อื่น ท้ายที่สุดก็ต้องมาขอโทษขออภัยข้าอยู่ดี อะไรนะ เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ จงหลวนคนที่มีแค่รูปงามคนนั้นเนี่ยนะ กำลังสอนการคำนวณให้กับเพื่อนในชั้นเรียนอยู่ จริงสิ ได้ยินมาว่าวิธีการสอนก็ง่ายมากๆเลยนะ เร็ว รีบไปดูกันเถอะ อะไรเนาะ หลีกทาง หลีกทางหน่อย แนวคิดถูกซะด้วย ง่ายมากเลย
สมมุติว่า x คือไก่ที่ไม่ทราบจำนวน เช่นนั้นก็จะได้ว่ากระต่ายที่รู้จำนวนก็คือ 35 ลบ x ดังนั้นจึงได้ว่า
เหลวไหลเหลวไหล นี่มันวิธีแก้โจทย์มั่วซั่วอันใดกัน ไก่กระต่ายในเล้าเดียวกัน มีวิธีการแก้โจทย์มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว
ท่านอาจารย์ ไม่ว่าจะแมวขาวหรือแมวดำ ขอแค่จับหนูได้ก็นับว่าเป็นแมวที่ดี หากเอาแต่ยึดติดในวิธีการของบรรพบุรุษเช่นนี้พวกเราจะพัฒนาได้อย่างไรกันล่ะ
เหลวไหลไร้สาระสิ้นดี สตรีตัวน้อยเช่นเจ้า กล้าที่จะ <laughs> นางกล่าวได้ไม่เลวเลย องค์ชายสามอย่างนั้นเหรอ องค์ชายสามแห่งแคว้นชู เผยมู่ไป คิดไม่ถึงว่าในราชวิทยาลัยจะมีไข่มุกเม็ดงามอยู่ด้วย บุคคลที่สามารถใช้วิชาการแก้โจทย์แบบนี้ได้นับได้ว่าหายากนัก ฝ่าบาท คนผู้นี้คือศิษย์ของกระหม่อมเอง นามว่าจงหลวนพะยะค่ะ พี่สาม เหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
องค์ชายสาม
องค์ชายสาม
องค์ชายสามแห่งแคว้นชูอย่างนั้นเหรอ ข้าจำได้ว่าในหนังสือบอกว่าเขาเป็นบุคคลที่ดีคนหนึ่ง ทว่าต่อมาเสียชีวิตลงตั้งแต่อายุยังน้อย ทำความเคารพ คารวะฝ่าบาท
มิต้องมากพิธี ที่ข้ามาวันนี้ก็เพราะที่จะมาสำรวจตรวจตราดูสถานการณ์ในราชวิทยาลัยก็เท่านั้น จงหลวน วิธีการที่เจ้าคำนวณเมื่อครู่เป็นสมการที่ได้รับมาจากต่างแดนใช่หรือไม่ เจ้าอธิบายได้ดีมาก เชิญอธิบายต่อเถอะ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ที่มีดวงตาแหลมคม ถึงได้ทำให้จงหลวนได้มีโอกาสแสดงตัวตนเช่นนี้ <laughs> ทว่าวิธีการที่แปลกประหลาดเช่นนี้จะเอามาเปรียบเทียบกับวิธีที่ถูกต้องตามหลักได้อย่างไร
ท่านอาจารย์
อย่าเพิ่งโมโหไป โบราณกล่าวไว้ว่า ไม่ว่าจะไปด้วยทางใดก็ถึงปลายทางได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงวิธีการใหม่ๆของจงหลวนด้วยเช่นกันนั้น ข้าว่ามิสู้หยิบยกเหตุการณ์นี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะดีกว่าไหม พวกท่านทั้งสองสั่งสอนนักเรียนของตนเอง หลังจากนั้นมาดูกันที่ผลของการสอบวัดผลประจำปีดีหรือไม่ <laughs> เด็กสมัยนี้ต้องได้รับการสั่งสอนซะก่อน ถึงจะรู้ที่ต่ำที่สูง <laughs> หากใครอยากจะนั่งศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์ก็ตามมา อาจารย์จะถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดให้กับพวกเจ้าอย่างไม่มีหมกเม็ด ต่อให้พวกเจ้าจะมีพื้นฐานการคำนวณแย่เพียงใด อาจารย์ก็จะทำให้พวกเจ้ามีคะแนนสอบเทียบเคียงได้กับห้องสอง ดีมากเลย ท่านอาจารย์ ข้าเอง ข้าเอง <laughs> คนเราเมื่อมีความรู้ย่อมเป็นที่นับหน้าถือตา พวกนอกลู่นอกทางจะยกตนมาเปรียบได้อย่างไรกัน
ท่านพี่ ก่อนที่ท่านจะมาที่หยวนโห ท่านอาศัยอยู่ที่บ้านนอก ท่านจะไปรู้วิธีการคำนวณจากต่างแดนได้อย่างไรกัน อย่าดื้อรั้นเลยนะ ข้าว่าท่านไปขอโทษต่อหน้าอาจารย์ซะเถอะ <laughs> ว่ากันตามตรง ข้าไม่คิดว่าเหตุการณ์จะกลายมาเป็นเช่นนี้ แต่ข้าเองจงหลวน แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยกลัวต่อการถูกท้าทาย แม้นข้าจะอายุยังน้อย และไม่มีประสบการณ์การสอนเลย แต่ว่าหากมีคนที่เชื่อมั่นในตัวข้า ข้าจะไม่ทำให้ผู้คนนั้นผิดหวังอย่างแน่นอน หลวนหลวน ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า ข้าก็ด้วยนะ น่าตื่นเต้นจังเลยนะ รู้ไหม วิธีโบราณข้าเรียนรู้มาตั้งนานแล้ว ข้าอยากที่จะเรียนรู้วิธีการที่จงหลวนอธิบายไม่จบนี้มากกว่า <laughs> เจ้าวางใจสอนตามที่เจ้ามั่นใจเถอะ ตรงไหนที่เจ้าสอนไม่ได้ ข้าจะไปเชิญท่านอาจารย์จากด้านนอกมาช่วยเจ้าสอนเอง เอ๊ะ เว้ยเว้ยเผยหยาน นี่เจ้ามั่นใจในตัวข้าหรือไม่เนี่ย เช่นนี้ ข้าเองก็ชักจะคาดหวังกับการสอบวัดประจำปีในครั้งนี้ซะแล้วสิ จงหลวนแห่งหยวนโย ดูเหมือนว่าจะเป็นสตรีที่มีความสามารถอยู่ไม่น้อยนะพะยะค่ะ วันนี้ฝ่าบาทจึงได้ยกยอนางอยู่มาก เช่นนี้สนใจอยากจะรับนางมาเป็นสนมไหมพะยะค่ะ จวนติ้งหยวนโห แม้จะเป็นหยวนโหแต่ก็ไม่มีเส้นสายอยู่ในราชสำนัก ตกอับไปนานแล้ว พื้นหลังครอบครัวของนางไม่เหมาะที่จะเป็นหวังเฟย อีกอย่างหนึ่ง อาหยานได้ประกาศชัดต่อหน้าข้าแล้วว่านางเป็นคนของเขา องค์ชายเก้าสนใจในตัวแม่นางจงหลวนหรือพะยะค่ะ มิใช่ว่าตระกูลของนางตกอับไปนานแล้วหรือพะยะค่ะ เช่นนี้องค์ชายเก้าจะ หยุด ไม่ผิด เขาใช้โอกาสนี้บอกกับข้าว่าเขาไม่มีใจอยากจะแข่งแย่งชิงตำแหน่งฮ่องเต้แห่งแคว้นชูไปจากข้าอย่างไรล่ะ ท่านผู้นี้ติดตามข้ามานานแล้ว เหตุใดไม่ปรากฏกายออกมาซึ่งซึ่งหน้า องค์ชายสาม นายท่านของข้าอยากพบท่าน บังอาจทำเช่นนี้ต่อหน้าองค์ชายสามได้อย่างไร ชึบ เชิญพะยะค่ะ แคว้นชูไม่ได้ปรากฏบุคคลที่มีความสำคัญมานานแล้ว วันนี้กลับมาถึงสองคน ข้าเองอยากจะพบหน้านายท่านที่เจ้ากล่าวถึงซะแล้วด้วยสิ จึง สั่นสะเทือน เสียงระฆังบอกเวลาของราชวิทยาลัย นี่ข้ายังอยู่ในราชวิทยาลัยสินะ เช่นนี้องครักษ์เงาก็คงซ่อนตัวอยู่แถวนี้ <laughs> ทว่าเราเองก็ไม่ได้รีบร้อนอันใด ใช้ตัวล่อปลาตัวใหญ่ออกมาได้ก็นับว่าไม่เลว ถึงแล้วพะยะค่ะ
มิได้เจอกันนานเลยนะเสี่ยวไป เดี๋ยวนะ การเรียกขานเช่นนี้คือ ก๊อกก๊อก
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ทุกคนกลับไปแล้วค่อยทบทวนว่ามีตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจ วันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้ค่อยมาถามข้าอีกทีนึง คุ้มค่ามากเลย จากที่ฟังหลวนๆอธิบาย ข้ารู้สึกว่าข้าเริ่มเข้าใจขึ้นมามากแล้วล่ะ ข้าเองก็ด้วย นี่ข้ามีลางสังหรณ์ว่าตัวเองจะต้องสอบผ่านอย่างแน่นอน <laughs> โชคดีเหลือเกินนะ ที่ข้าเลือกที่จะอยู่ฝั่งหลวนๆสอนน่ะ หลวนๆ เจอกันพรุ่งนี้นะ แล้วเจอกันจ้า เผยหยาน เจ้ามองอันใดอยู่
อันใดมองอันใดกัน ข้าไม่ได้มองเจ้าซะหน่อย
หน่อยแน่ ข้ายังพูดไม่ทันจบ นี่เจ้าร้อนตัวอะไรของเจ้ากันล่ะ อย่างไรซะ วันนี้ก็ต้องขอบใจเจ้ามากนะ ถึงแม้ว่าข้าจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองก็เถอะ <laughs> วันนี้ขอบใจเจ้ามากเลย หากไม่มีเจ้า ข้าเองก็ไม่รู้จะทำเช่นไรดี
นาง นี่นางถูกเสน่ห์ของข้าทำให้ลุ่มหลงแล้วเหรือเนี่ย ไม่ว่าตอนนี้เจ้าจะคิดอย่างไร แต่ว่าข้าจะทำให้เจ้าหันมาชอบข้าให้ได้ แต่การสารภาพรักก่อนหน้านี้เป็นเพียงแผนการของข้าเท่านั้น ข้าไม่ได้ชอบนางจริงๆซะหน่อย ดังนั้นอาหยานที่จริงแล้วทุกอย่างเป็นเรื่องหลอกลวงอย่างนั้นเหรอ ตอนที่นางร้องไห้ก็คงจะน่าดูไม่น้อยเลยสินะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ ประเด็นมันก็คือ
เฮ้ นายจะไปหรือไม่ไปกันล่ะ อย่างนั้นนายก็ช่วยลงกลอนประตูให้ด้วยนะ หน้าตาพออกพอใจ เช่นนั้นมองอย่างไรก็คงจะกำลังจินตนาการถึงอะไรแปลกๆอยู่ละสิ อยากเตะหมอนั่นสักป๊าบจังเลย
จงหลวน เรื่องเมื่อเช้านี้จริงๆแล้ว
อ๋อ เรื่องที่เจ้าสารภาพรักกับข้าน่ะเหรอ ข้าไม่ได้คิดจริงจังอะไรหรอกนะ
ซ่าซ่า
ข้าคงไม่กล้าเชื่อว่าองค์ชายที่พบเห็นสาวงามมานักต่อนักตั้งแต่เด็ก จะมาหลงชอบข้าหลังจากที่เห็นข้าแต่งตัวเป็นสตรีเช่นนี้
<laughs> แน่นอน หยุดนิ่ง
วันนี้ที่ฝ่าบาทปกป้องจงหลวนรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่ง หากวันหน้าฝ่าบาทมีความยุ่งยากอันใด ได้บอก หากวันหน้าฝ่าบาทมีความยุ่งยากอันใด ได้โปรดบอกกล่าวข้าตรงๆ ทว่าต่อไปอย่าได้กล่าวว่าชอบข้าอะไรพรรนั้นอีกนะ เพราะแบบนั้นอาจจะทำให้ข้าเองพบกับความยุ่งยากใจเล็กน้อย
เพราะเขาอย่างนั้นเหรอ <laughs> จงหลวนเป็นของข้า ข้าจะทำอะไรกับนางก็ได้ จี้เซียว สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารสิ ตึก ตึก ขวา
อะ
พี่สาว ข้าไม่มีทางอื่นจริงๆ ถึงได้ทำแบบนั้นลงไป เจ้าจะช่วยข้าได้หรือไม่
ถ้าเช่นนั้น เจ้าจะให้ข้าช่วยอะไรเจ้าเหรอ
ง่ายๆ ขอแค่เจ้ามาร่วมงานเลี้ยงในวังคืนวันพรุ่งนี้เท่านั้นเอง เจ้าเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ นอกจากนั้น ข้าจะเป็นคนจัดการเอง ปล่อยมือ แม้ข้าจะมีสหายมากมาย ทว่าเจ้าก็รู้ว่าพวกเขาเป็นเพียงมิตรจอมปลอมเท่านั้น พวกเขาสนใจแค่ฐานะของข้า ข้ารู้สึกเดียวดายมาก
เอ๊ะ ตกลง ตกลง ข้าตกลง พรุ่งนี้ใช่หรือไม่ ข้าจะไป อะ
สำเร็จ วิธีนี้ได้ผลจริงๆ เวลาขนาดนี้แล้วหรือเนี่ย ตอนนี้เผยมู่ไปน่าจะอยู่ที่ราชวังแคว้นฉู่สินะ
แย่แล้ว เหตุใดจึงต้องมาปะหน้าเข้ายามนี้ล่ะ หากเขาเชื้อเชิญเรากลับจวนไปพร้อมกันจะทำอย่างไรดี จะต้องหาข้ออ้างรีบเผ่นหนี ข้านัดสหายเอาไว้ว่าจะไปดูร้านเครื่องประดับเปิดใหม่ ยังไม่อยากจะกลับจวนในตอนนี้น่ะ
ข้าเองก็จะไปหอสมุดเช่นกัน
งั้น ค่อยเจอกันที่จวนนะ อันตรายจริงๆ
ดูสภาพเจ้าตอนนี้สิ มีคนตามจับเจ้าอยู่อย่างนั้นเหรอ
อะ ย่า หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ รีบไปที่พระราชวังแล้วจัดการกับปัญหาของเจ้าก่อนเถอะ
นี่เจ้าจะแต่งกายเช่นนี้ไปงานเลี้ยงในวังจริงเหรอ รังเกียจ
เจ้านี่เรื่องมากชะมัดเลย
จงหลวน นี่เจ้าเป็นสตรีจริงหรือไม่
ท่านพี่หวาง อาภรณ์ของท่านวันนี้งดงามมาก ปิ่นปักผมของเจ้าเองก็งดงามเช่นกันนะ หยานเอ๋อ วันนั้นที่ลูกกล่าวว่าจะพาสตรีในดวงใจมาให้แม่ยนโฉม วันนี้นางมาหรือไม่
มาพะยะค่ะ นางอยู่ที่ หายไปไหนแล้ว นายตกลงกันไว้แล้วไง ว่าให้นางมาแสดงเป็นคุณหนูผู้สง่างาม ข้าเองอุตส่าห์ตั้งใจแปลงโฉมให้นางสดิบดี นางคงไม่ได้หนีไปวิ่งตามจับจิ้งหรีดอยู่หรอกนะ เอ๊ะ
ตึกตัก เป็นบุตรีคนโตของจวนติ้งหยวนโหสินะ ช่างงดงามจริงๆทว่าอาหยานกับนางเหมือนจะไม่มีความสัมพันธ์ต้องไปมาหาสู่กันนี่นะ อาหยวนชอบนางจากใจจริงอย่างนั้นเหรอ ข้าชอบจากใจจริง เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อครู่ข้ากล่าวอันใดออกไป <laughs> ดูเหมือนสตรีนางนี้จะมีฝีมืออยู่ไม่น้อยเลย ถึงได้ทำให้บุตรชายข้าหลงไหลได้เพียงนี้ ฮัดชิว สำลักเกสรดอกไม้ซะได้ แบบนี้จะต้องขอเบี้ยชดเชยการบาดเจ็บจากการทำงานจากเผยหยานซะแล้ว เด็กโง่เอ้ย ในเมื่อลูกมีหญิงในดวงใจ เช่นนั้นอีกสัก 2-3 วันแม่จะกราบทูลให้เสด็จพ่อทรงทราบ จะได้รีบวางแผนงานวิวาห์ให้เรียบร้อย อย่านะขอรับเสด็จแม่ นางยังไม่ได้รับรู้ถึงความคิดของลูกเลย ขอเพียงท่านแม่หยุดความคิดที่จะตกแต่งสตรีให้ลูกไปก่อนก็พอแล้วขอรับ ฮัดชิว เสด็จแม่เป็นอันใดมิสบายหรือขอรับ แม่ไม่ได้เป็นไร เพียงแค่ที่นี่ลมค่อนข้างแรง ก่อนออกจากตำหนัก แม่ลืมหยิบเอาผ้าพันคอออกมาด้วย ยานเอ๋อ ลูกช่วยไปหยิบมันให้แม่ได้หรือไม่ ได้ขอรับ เสด็จแม่รอลูกประเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวลูกจะกลับมา ข้าจะต้องพบหน้ากับจงหลวนผู้นั้นให้ได้ ฮัชเชะ เกสรดอกไม้พวกนี้อานุภาพทำลายล้างสูงมากจริงๆ ออกไปหาสถานที่ลับตาซ่อนตัว รออย่างสงบจนกระทั่งงานเลี้ยงจบลงดีกว่า หากได้พบหน้าองค์ชายสามคงจะดีไม่น้อยเลยนะ แม้ว่าองค์ชายเก้าจะดื้อรั้นหัวแข็งอยู่บ้าง ทว่าก็น่ารักไม่น้อยเลยล่ะ <laughs> เป็นน้องชายนับว่าไม่เลว แต่หากจะให้เป็นสวามีแล้วล่ะก็ข้าว่าองค์ชายสามเหมาะสมที่สุด นี่พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าท่านแม่ของข้าวางแผนที่จะให้ตกแต่งกับจี้เซียว ญาติผู้ยากจนของจวนติ้งหยวนโหผู้นั้น เป็นญาติห่างๆของจวนติ้งหยวนโห จะว่าอย่างไรก็คงจะเป็นผู้มีความสามารถอยู่บ้างนะ แต่ว่าเป็นญาติทางไหนก็มิอาจรู้ได้ แถมยังไม่เคยได้ยินอีกด้วย ชิ คนผู้นั้นต่ำต้อยด้วยข้าจะเหมาะสมกับข้าได้อย่างไร ข้าว่าบิดามารดาของจี้เซียวผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีหน้าที่การงานเลวทรามต่ำช้า จนมิสามารถป่าวประกาศบอกผู้ใดได้เป็นแน่ รอให้ข้ากลับไปหาคนไปดูพลิกดูบัญชีเก่าของบิดามารดาเขาดู เพี้ยอะ อืออึง ขอโทษเดี๋ยวนี้ซะ จงหลวน นี่เจ้าบังอาจตบหน้าข้าในวังหลวงอย่างนั้นเหรอ ข้าจะไปฟ้ององค์ฮองเฮา เจ้ารอดูเถอะ หากได้พบหน้าองค์ชายสามคงดีไม่ใช่น้อย เป็นน้องชายนับว่าไม่เลว แต่หากจะให้เป็นสวามีแล้วล่ะก็ข้าว่าองค์ชายสามเหมาะสมที่สุด <laughs> เจ้าว่าหากฮองเฮาทรงทราบเรื่องที่เจ้าวิพากษ์วิจารณ์องค์ชายทั้งหลาย พวกเจ้าจะมีจุดจบเช่นใด อย่าไปเลยจงหลวน นางเป็นหมาบ้าไม่ว่าเรื่องอันใดนางก็กล้าทำทั้งนั้นแหละ จริงด้วย ขอโทษให้มันจบๆไปเถอะ วาจาที่เจ้ากล่าวไปเมื่อครู่ก็เกินไปอยู่หลายส่วน <laughs> หากพวกเราถูกฮองเฮาสั่งสอนในวัง แล้วเรื่องนี้หลุดรอดออกไป ชื่อเสียงของพวกเราก็จะป่นปี้แน่ๆ น้อย ขออภัย ข้ามิควรวิพากษ์วิจารณ์คุณชายจี้ตามอำเภอใจเช่นนี้ ข้าคึกคักจริงนะ นี่มันเรื่องอันใดกัน ไอ้ยา แม่นางติงใหญ่ ไอ้ยา แม่นางติงยายหน้าเจ้าถึงได้แดงปานนั้นกันล่ะ ฮูหยินได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับข้าด้วยเจ้าค่ะ จงหลวนตบหน้าข้าต่อหน้าฐานะกำนันทั้งหลาย <laughs> เช่นนี้ก็รอข่าวสารจากฝั่งขององค์ชายสามก็พอแล้ว มิยาก เหตุใดฝั่งนั้นจึงได้เสียงดังเอะอะเช่นนี้ หรือว่างานเลือกสนมของเผยหยานจะเกิดเรื่องอันใดขึ้น งานเลือกสนมอย่างนั้นเหรอ หรือว่านางเองก็เข้าร่วมด้วยเช่นกัน นี่นางอยากจะตบแต่งกับเผยหยานจริงเหรอ เซ็กเซ็ก คุณหนูจง วังหลวงมีกฎของวังหลวง แม่นางติงอ้อนวอนต่อหน้าพระพักตร์ฮูหยินเช่นนี้ไม่มีทางที่พระองค์จะไม่ยื่นมือเข้ามาจัดการ แม่นางคงจะเข้าใจ ข้าเข้าใจ เข้าใจบ้าบออันใดกันล่ะ สังคมศักดินาบ้าบอนี่นะ บ้าบอที่สุด ได้ยินคนกล่าววิจารณ์จี้เซียวเช่นนี้ ข้าเองก็ทนไม่ได้จริงๆ ดูแลแม่นางจงแทนข้าด้วย แต่ว่าเป็นเพียงการคุกเข่าลงโทษแค่หนึ่งชั่วยามเท่านั้น แค่นี้ข้าทนได้
คุณหนูจง ไหล่ด้านนี้ของคุณหนูยกสูงเกินไปแล้ว เกล็ก
เอ๊ะ อะ เจ้า นี่ เจ้าทำอะไรกัน
<laughs> เพียงแค่สอนคุณหนูเรื่องกฎระเบียบเท่านั้นเจ้าค่ะ
ในเมื่อคุณหนูรู้จักความเจ็บปวด เหตุใดในตอนนั้นจะต้องทำให้งานเลี้ยงต้องเลิกลาเพียงเพราะญาติจนๆผู้นั้นด้วยล่ะเจ้าคะ ฮะ กฎระเบียบอย่างนั้นเหรอ หากกฎระเบียบของวังหลวงคือการอบรมให้คนกลายเป็นตุ๊กตาเช่นนี้ แม้แต่สหายโดนดูหมิ่นเหยียดหยามก็มิอาจให้ความยุติธรรมได้ เช่นนั้นกฎพันนี้ข้าจะแหกกฎแล้วจะทำไมล่ะ
เปรี้ยงเปรี้ยง จงหลวน ใครก็ได้กดนางลงไป
หากวันนี้ไม่สั่งสอนนางให้หลาบจำ นางคงไม่รู้ว่าในวังหลวงแห่งนี้ผู้ใดกันแน่ที่เป็นใหญ่ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้ากล้าแตะต้องตัวข้าอย่างนั้นเหรอ
ทำตัวดีๆเดี๋ยวนี้นะฮะ
จี้ เหตุใดท่านถึง
เอ๊ะ เพราะเหตุใดถึงได้ทำเพื่อข้า
อ่ะ ท่านได้ยินแล้วเหรอ ขายหน้าชะมัด ไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไรแล้วล่ะ เพื่อนโดนวิจารณ์เช่นนี้ ใครหน้าไหนก็ต้องทำเช่นนี้ทั้งนั้นแหละ เพียงแค่
เพื่อนเหรอ
จี้เซียว ปล่อยข้าก่อนนะ ข้าหายใจไม่ออกแล้ว ข้าจะต้องกลับไปที่งานเลี้ยงก่อน ข้ารับปากเอาไว้ว่าจะต้องช่วยเผยหยาน เอ๊ะ เอ๊ะ จี้เซียว
แต่ว่าข้าไม่เคยมองเจ้าเป็นสหายแม้แต่ครั้งเดียวนะ อาหลวน อีกอย่าง ข้าไม่ใคร่ชอบใจที่ปากเล็กๆของเจ้าเอ่ยนามของชายอื่นออกมาเช่นนี้